สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับมารีวิวนี่ครับ นี่ สุดยอดนะครับ กลุ่มโจรสลัดคุจาเก่านะ ราชินีเก่านะครับผมนี่แฟนของเลลี่นั่นเองครับ นะครับมีสัญลักษณ์ spider นะนี่ spider เสื้อเขา ตอนหลังนี่มาเปิดเผยว่าเขาเป็น อดีต ราชินีของ กลุ่มโจรสลัดคุจานะครับนี่ครับ ก็คือแฮนค็อกใช่ไหมแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งแล้วก็มาเป็นเขาไม่ใช่ สองรุ่นน่ะไม่ใช่รุ่นเดียวนะ นี่ก็จะเป็น ลักษณะหน้าตา ตอนสาวๆคงหน้าสวยมากอะ เลลี่ ชอบเลยใช่ไหม แล้วก็ลักษณะชุด จะลงสีประมาณนี้อาจจะไม่เด่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าประวัติเขาอะแบบเด่นนะนี่ ตาปั๊มเดี๋ยวดูตาปั๊มก่อนนะตาปั๊มอยู่ตรงไหนนะผมก็ยังไม่ได้ดูเลย นี่ น่าจะอยู่ด้านหลัง หรือไม่ก็ขานะ นี่ครับ อยู่ตรงผมนะด้านหลังนี้ ลืมบอกไปว่ามันมีกี่ชิ้นเนาะก็ถอดหัวได้นะ1 2 3 4 4 ชิ้นนะครับ ของตัวนี้ ใส่เหมือนเดิมก่อนอ่ะโอเค นี่ครับ ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะว่า ข้อมูลของเขาเป็นยังไงนะครับ นี่ส่วนเสานะครับเสาก็เขียนว่า B-boy แล้วก็ด้านฐานนะครับฐานก็จะเขียน B แบบนี้ ลิงก์กันนะ เสาฐานนะครับชุดเก่าๆมันจะลิงก์กันแบบนี้หมดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูจัดฟงจัดไฟจะสวยแค่ไหนครับไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ